สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะวันนี้มีมีดพกทรงโบวี่เกรดพรีเมียมสวยๆมานำเสนอนะครับ สินค้าพร้อมกล่องแบบนี้นะครับแบรนด์นกของแท้นะครับเป็นมีดนำเข้านะครับผมเกรดพรีเมียมนะครับผมสินค้าพร้อมปลอกหนังแท้นะครับมีตัวล็อกให้1ตัวหนาๆเลยนะครับด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดนะครับผม สวยแน่นอนนะครับรับประกันให้นะครับ อุ้ย เล่มนี้มีตำหนินะครับร้านไม่ยอมปั๊มโลโก้กับชื่อเหล็กมาให้นะครับโคตรเซ็งเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขายตามสภาพนะครับปกติขายเป็นพันนะครับผม ลดให้900รวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดมีดกันนะครับผม เล่มนี้เหล็ก DC 53นะครับผมแข็งแรงแน่นอนนะครับแบรนด์นกนะครับของแท้นะครับรับประกัน ร้านไม่ยอมปั๊มโลโก้มาให้นะครับ เล่มนี้ยาวรวม10นิ้วนะครับใบมีดยาว 5.7 นิ้วนะครับใบมีดแข็งแรงนะครับทนสนิมนะครับรับประกันให้นะครับผมใช้งานหนักได้ ความยาวใบมีด 5.7 นิ้วนะครับความกว้างใบมีด 1.4 นิ้วนะครับกว้างมากๆนะครับผม ใบมีดทรงสวยนะครับผมปาดฮาโลซ้ายขวานะครับผม สันหนา 5 มิลเลยครับสันตรงนี้เป็นหยักนะครับผม สัน slope นะครับ 5 มิลแล้วก็ 4 มิลนะครับ ตรงปลายเหลือ 2.5 มิลเท่านั้นนะครับผม สวยแน่นอนนะครับด้ามจับเป็นวัสดุสังเคราะห์ไมจาต้านะครับผมน้ำหนักเบาแข็งแรงนะครับผมยึดหมุดโมเสสนะครับผม2ตัว2จุดนะ4จุดนะครับฝั่งละตัวนะครับผมฝั่งละ2ตัว เหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang นะครับสันหนาแข็งแรงนะครับด้ามจับมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับเขาเว้าด้ามจับนะครับผม สวยแน่นอนนะครับด้ามจับเป็นวัสดุสมัยใหม่นะครับวัสดุสังเคราะห์ไมจาต้านะครับผม ราคาเลยสูงนะครับแข็งแรงนะน้ำหนักเบานะครับผม เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ น้ำหนัก242กรัมเท่านั้นนะครับผมสินค้าพร้อมปอก ประมาณ300กรัมนะครับ นี่สันหนา5มิลนะครับผมแข็งแรงนะครับใบมีด ยาว 5.7 นิ้วนะครับผม คมกริบนะครับมีดของดีแน่นอนนะครับเล่มนี้นะครับผมรับประกันให้เลยนะครับผม สวยคมกริบนะครับปกติขายอยู่พันกว่านะครับร้านไม่ปั๊มโลโก้มาให้ขายตามสภาพนะมีของมาไม่เยอะนะครับผม900 บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับสินค้าพร้อมปลอกหนัง แท้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ กาดมีกาดนะครับกาดเป็นเหล็กนะครับผมแข็งแรงแน่นอนนะครับผม รับประกันให้ทุกเล่มนะครับ ของดีแน่นอนนะครับเล่มนี้คมสุดๆความคมนี่ไม่ต้องพูดถึง คมจริงนะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ ทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ 900 บาทเท่านั้นนะครับ รวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ทางไลน์ทางเฟซหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ผมสะดวกทางไลน์นะครับ เบอร์โทรศัพท์บางทีโทรสัญญาณไม่ค่อยมีนะครับ ผมไม่อยู่ต่างจังหวัดผมก็ปวดหัวเลยจะซื้อ โทรศัพท์ใหม่นะครับผม แต่ก็โทรติดอยู่นะครับผมลองโทรมาดูนะครับ มันต้องแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ลูกค้าใหม่นะครับ ผมลูกค้าเก่าโทรมาสั่งซื้อได้เลยนะครับ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์แจ้งแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ สนใจเล่มไหนแคปรูปหรือแจ้งชื่อ EP มาได้เลยนะครับผมถ้าโทรมาก็ต้องแจ้งชื่อ EP นะไม่นั้นไม่รู้ว่าเล่มไหนนะครับ สินค้ามีหลายแบบนะครับในช่องผมเข้าไปเลือกดูกันได้นะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะครับผม ซื้อเยอะโอนเงินลดราคาให้แน่นอนนะครับ ซื้อหลายเล่มโอนเงินนะครับผมเล่มนี้ราคา 900 บาท รวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับ ขายตามสภาพนะครับ ร้านไม่ปั๊มโลโก้นะครับผม ปกติน่าจะขายประมาณ 1,200 นะครับผม สวยแน่นอนนะครับ คมกริบ คมแบบว่าหายห่วงนะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ สันหนา 5 มิลนะครับผม แข็งแรงแน่นอนนะครับ ทรงโบวี่นะครับผม นี่หมุดโมเสสนะหมุดลายหมุดอย่างนี้ตัว 200 นะครับผมบอกเลยนะครับ ถ้ามีช่างไทยใส่หมุดแบบนี้เล่มละพันขึ้นแน่นอนนะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ ของดีนะครับ คนตาถึงเท่านั้นนะครับ ที่จะ ดูออกนะครับผมมีของมาไม่เยอะหมดแล้วหมดเลย ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ แมนมีดเดินป่ารับประกันให้ทุกเล่มนะครับ เล่มไหนไม่พอใจไม่ถูกใจ ผมรับประกันรับผิดชอบ โอนเงินคืนให้ทุกบาทนะครับผม รับประกันสวยตรงปกนะครับ ขายมาเป็นปีแล้วนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะนำมีดสวยๆ มาแบ่งปันให้ในราคาเบาๆนะครับ มีดที่หายากๆซื้อที่ไหนไม่ค่อยได้นะครับ ผมจะพยายามหามาให้พี่ๆนะครับผม เล่มนี้สวยแน่นอนนะครับ ราคาเบาๆนะครับ 900 บาทเท่านั้นนะครับ รวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม ของดีแน่นอนแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ